สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาเดินท่าเดินของเพลงอุ่นเมืองเชียงรายให้ดูนะคะ เราจะเริ่ม เดินฝั่งนี้แล้วเดี๋ยวเราจะเลี้ยวไปนี่นะคะ ถ้าเริ่มต้นอุ่นเมืองเชียงรายแล้วก็พอดนตรีท่อนขึ้นก้าวเท้าซ้ายจีบ ก้าวเท้าขวาปล่อยจีบไปข้างหน้า แล้วก็ย่อตัวลงไหว้ ย่อได้แค่ไหนแค่นั้นไม่ต้องเยอะค่ะเราสูงวัยแล้วนะคะแล้วค่อยๆลุกขึ้น เอามือมาไว้ข้างนะคะ เริ่มท่าแรก ก้าวเท้าซ้ายพร้อมกับเดี๋ยวเราจะรำทิศนี้กับ ทิศขวามือกับซ้ายมือนะคะ พร้อมกับนับ หนึ่ง นับ สองส่งหลัง นับสามขึ้น บน เราจะไหว้จังหวะที่สี่นะคะสี่ แล้วก็ห้า ต่อไปกลับค่ะหมุนซ้ายกลับหลังหัน หนึ่งสองหน้าตรงสอง สาม สี่ ห้า ต่อไป ออกเท้าซ้ายหมุนไปด้านนี้กับหลังหันนะคะมือที่ไหว้อยู่ข้างบน เอามือที่ไหว้อยู่ข้างบนเอาลงมาหน้าก่อนแล้วก็ชักเข้ามาแล้วกระดกนะคะ จังหวะก้าวเท้าซ้ายยื่นไปข้างหน้า หนึ่ง สองดึงเข้ามา สาม สี่ห้าต่อไปเป็นท่าขึ้นท่าอ่ะ เมขลานะคะจังหวะที่ก้าวเท้าให้จีบมือขวาไปข้างล่างนะคะ หนึ่งแล้วก็ดึงค่ะ สองจังหวะสามตรงเลยสาม สี่ ห้าต่อไปเปลี่ยนมือปล่อยมือค่ะปล่อยจีบขวานะคะ หนึ่งพร้อมกับเอามือซ้ายผ่านหน้า สองมาเจอกัน สามกลางออกสี่ ห้าถ้าต่อไปเอามือซ้ายมาจีบที่ข้างบนนะคะเราจะไม่จีบนี่นะคะเราจีบนี่นะคะ ก้าวเท้าขวาออกนับหนึ่ง สอง สาม สี่ห้าต่อไปเปลี่ยนมือท่าเดียวกันตวัดมือนี้ไป แล้วก็มาจีบแทนแล้วมือนี้ก็จะส่งหลังนะคะ ไปออกนับหนึ่ง จังหวะสองหันมาจีบจังหวะสามจีบจังหวะสี่ ออกจังหวะห้าชิด ต่อไปท่าต่อไปก็จะเป็น ท่าที่ลงมาปล่อยนะคะ เอามือมาข้างหน้า จีบขึ้น ขึ้นบนแล้วก็มาปล่อยล่างนะ ไปนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอ่ะต่อไปเปลี่ยนท่านะคะ อันนี้จะทำลำแค่ห้าก้าวแล้วก็กลับอีกท่าหนึ่งนะคะ มาหนึ่งท่ากลับหนึ่งท่านะค่อยๆพลิกมือหนึ่ง สองเป็นท่าตั้งมือสาม สี่ ห้านะคะ ต่อไปก็จะเป็นท่า มือขวาจีบที่สะดือมือซ้ายหงายนะคะ ก้าวออกไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าต่อไปก็เปลี่ยนท่าค่ะเปลี่ยนท่าใหม่ไม่ใช่ท่านี้แล้วนะคะท่านี้ก็จะ ค่อยๆพลิกมือที่จีบที่สะดือขึ้นแล้วมือซ้ายก็มาตั้งใต้ศอกนะคะ ไป หนึ่ง สองหน้าตรง สาม สี่ห้าอ่ะถ้าต่อไปกลับหลังหันก็คือจะเป็นจีบมือนี้ขึ้นนะคะ จีบแล้วขึ้นอย่างนี้นะคะ ไปนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ถ้าต่อไปจะเป็นพญาครุฑบินนะคะแทงมือลงเลยหนึ่ง จังหวะสองขึ้นไป จังหวะสามขึ้น จังหวะสี่จังหวะห้า ต่อไปเป็นพรหมสีหน้านะคะเอามือลงมาจีบเลยค่ะ นับหนึ่ง นับสอง นับ สามนับสามปล่อยจีบนะ สี่นับ ห้าต่อไปแทงส่งหลังนะคะ หนึ่งค่อยๆแทงลงไปหลังเลยสอง สามเราจะเอามือไปหลังนะคะสี่ ห้าต่อไปเป็นท่าจีบแล้วก็ปล่อยเก้าหนึ่งครั้งจีบก่อนเก้าอีกครั้งก็ปล่อยนะคะอันนี้แทงส่งหลัง หนึ่งจังหวะสองหน้าตรงปล่อย จังหวะสามเปลี่ยนทิศจีบจังหวะสี่ออกปล่อยจังหวะห้าชิดจีบ อันนี้เราจะทำสองรอบนะกลับไปก็ทำอีกรอบหนึ่งจังหวะเก้าออกปล่อยหน้าตรงจีบหันหน้าปล่อยก้าวขวาจีบ ชิดซ้ายปล่อยต่อไปก็จะเป็นท่านี้นะคะ ปล่อยแล้วใช่ไหมจังหวะหนึ่งนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าต่อไปเปลี่ยนข้างปล่อยมือก่อนแล้วก็ สะบัดมาจีบด้านนี้นะคะ จังหวะนับหนึ่งหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ต่อไปท่าจบแล้วค่ะ จังหวะก้าวที่หนึ่งเราจะหันมาจีบด้านขวาก่อนนะคะก้าวขวานับ หนึ่ง นับสองขึ้นทีนี้ก็มาด้านซ้าย สามขึ้นบน สี่มาด้านขวา ห้าและทีนี้เราจะจบทิศนี้แล้วนะคะ ก้าวออกก็เป็น หก อันนี้ขึ้นนะ ไขว้เป็นจีบซ้าย ขึ้นอีกที จบแล้วแล้วเราก็จะจบเหมือนท่าเริ่มต้นก็คือก้าวเท้าซ้าย ก้าวเท้าขวา แล้วก็ไหว้ แล้วก็ลงมาค่ะ เป็นอุ่นเมืองเจียงไฮ้นะคะเดี๋ยวเราลองเข้าเพลงดูนะคะ